Hush, little baby, don't say a word.
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาพับหนอนน้อยกันนะคะ หน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้ ไปพับกันเลยค่ะ ค่ะ ไปพับกันนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเลือกผ้าสีอะไรก็ได้นะคะ ในคลิปนี้ครูจะใช้สีเขียวเพื่อให้เหมือนตัวหนอนนะคะ ให้เราเตรียมวาดลูกตาไว้นะคะ แล้วก็ตัดปากไว้ แล้วก็กดปุ่มกลมๆที่เพื่อทำลายนะคะ ค่ะ ลายนี้เดี๋ยวครูจะใช้กระดาษโฆษณาสินค้านะคะ เพราะว่ามันจะมีสีให้เราเลือกเยอะตรงนะคะ เรากดทีเดียว โดยใช้ไอ้เครื่องกดกระดาษเจาะรูกระดาษแบบนี้นะคะ
And if that billy goat won't pull,
ค่ะ เสร็จแล้วแกะออกเราก็จะได้กระดาษลักษณะกลมๆแบบนี้นะคะ หลากสีแล้วแต่ความต้องการสีไหนนะคะ แล้วก็ทำเก็บไว้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นพับกันเลยนะคะ กางผ้าออกเอาด้านผิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพับกระดาษนะคะ ใช้กระดาษ เอ สี่ นะคะ เราจะพับม้วนเพื่อเป็นแกนกลางของตัวหนอนให้มันแข็งแบบนี้นะคะ เราจะพับกระดาษทางทางยาวนะคะ พับม้วนเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ
Gonna buy you a horse and cart. And if that horse and
ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาวางไว้ตรงริมผ้า สังเกตนะคะ เราจะให้ริมผ้าที่เย็บทางหนาหน่อยนะคะ ตรงกาสินค้ามาอยู่ด้านล่าง แล้วเราก็พับม้วนไปด้วยกันอย่างนี้นะคะ พับไปจนสุดทางนู้นเลยนะคะ ค่ะ จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใช้หนังยางมัดตรงกลางไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้หนังยางวงเล็กนะคะ มัดป้องของหนอนนะคะ ก่อนอื่นให้เรารวบด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ รวบเข้านะคะ พับ พับลงมาประมาณ นิ้ว ประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ ประมาณนิ้วหนึ่งหรือนิ้วครึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็มัดหนังยางไว้ ตรงนี้จะใช้เป็นส่วนหัว ถ้าเป็นยางวงเล็กใช้สัก สามสี่ วงนะคะ รัดทีเดียวเลย เสร็จแล้วเราก็มาเก็บปลายอีกด้านหนึ่งนะคะ ดันเข้าไปนะคะ บีบปลายด้านนี้นะคะ ให้เป็นลักษณะแหลมๆนะคะ เหมือนหางหนอนอย่างนั้นนะคะ แล้วก็มัดยางไว้ แบบนี้นะคะ
Mama's gonna buy
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะไปมัดป้องของหนอนนะคะ เราจะมัดลงไปเนี่ยประมาณป้องละ หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ ความถี่แล้วแต่เราจะชอบนะคะ
Goat won't pull. Mama's gonna buy you a cart and bull. And if that cart and bull
ค่ะ พอมัดลงไปสักระยะหนึ่งนะคะ เราต้องเปลี่ยนทางมัดนะคะ มันถึงจะเข้าได้ง่าย เราไปมัดขึ้นทางส่วนของหางนะคะ แบบนี้
And if that dog
ค่ะ เมื่อรัดเสร็จนะคะ เราก็จะได้ตัวหนอนแบบนี้นะคะ เมื่อเราใส่กระดาษนะคะ เห็นไหมคะ มันจะสามารถดัดได้นะคะ ทำให้โค้งให้งอได้ กระดึบกระดึบได้แบบนี้นะคะ มันจะตั้งอยู่แบบนี้นะคะ
Sweetest little baby in town.
ค่ะ หลังจากได้ตัวหนอนแล้วเราก็จะมาติดลายหนอนนะคะ เราสามารถที่จะติดลายหนอนบนหนังยาง หรือว่าติดตรงบนผ้าอะไรก็ได้ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราติดบนหัวก่อนนะคะ สอง สองจุดอย่างนี้นะคะ สีอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เราชอบ ตรงนี้ให้เด็กๆเขาช่วยติดได้นะคะ เขาจะได้สนุกไปกับเราด้วย นะคะ แบบนี้นะคะ
Hush, little baby, don't say a
ค่ะ ติดไปจนสุดปลายหางเลยนะคะ
mockingbird. And if that
จะได้ลักษณะแบบนี้
don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาติดตานะคะ ตานี่เราจะติดไว้บนหัวนะคะ มองลงมาก็จะเหมือนกับเขามองเหมือนเหมือนตาหนอนนะคะ ใครจะทำตาโปนก็ได้นะคะ ตาตาหนอนเนี่ยไม่จำกัดนะคะ แล้วแต่เราออกแบบ
Buy you a looking glass.
ติดปากนะคะ สีแดง
Mama's gonna buy you a
ใครจะทำแก้มติดตรงนี้ก็ได้นะคะ วงกลมๆสีชมพูนะคะ หรือจะเอาสีแดงที่ติดหลังหนอนนั่นก็ได้นะคะ ลายหนอนมาติดนะคะ จะได้น่ารักตะมุตะมิขึ้นอีกนิดนึง
That billy goat won't pull. Mama's gonna
แบบนี้นะคะ
cart and bull. And if that cart and bull
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะสามารถจับดัดได้นะคะ จับโก่งเนี่ยมันหนอนกระดึบไปอย่างนี้ก็ได้เวลาเล่นกับเด็กๆนะคะ แบบนี้นะคะ เขาก็สามารถที่จะเล่นเองได้แบบนี้กระดึบกระดึบไปแบบนี้นะคะ เหมือนหนอนกระดึบนะคะ ค่ะ กรณีที่เราอยากจะทำเป็นของชำร่วยนะคะ เราสามารถใช้ลูกปัดนะคะ ติดเป็นลายหนอนได้นะคะ แล้วก็ใช้ลูกกระตาพลาสติกซึ่งเป็นตากิ้งนะคะ ทำลูกตาได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ แต่ไม่แนะนำสำหรับเป็นของเล่นเด็กนะคะ เพราะว่าเด็กเขาจะแกะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆว่าเผื่ออยากจะทำเป็นของชำร่วยของที่ระลึกก็สามารถที่นำไปประยุกต์ได้นะคะ ค่ะ ไปเล่นกัน